การสร้างนวัตกรรมเนี่ยนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการตอบโจทย์ในการรองรับการเปลี่ยนแปลงนั้นนั้นผมเชื่อครับว่านวัตกรรมเนี่ยจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มีความผันผวนและก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สวัสดีนะครับผมเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพากรนะครับกรมสรรพากรเป็นกรมหนึ่งในกระทรวงการคลังนะครับมีหน้าที่ในการจัดเก็บรายได้ให้กับประเทศไทยนะครับเราจัดเก็บรายได้ประมาณ 75% ของรายได้ของรัฐบาลทั้งหมดนะครับบทบาทหลักของเรานอกจากการจัดเก็บรายได้ให้ตรงเป้าหมายแล้วเนี่ยเรายังทำหน้าที่ในการออกนโยบายภาษีในการที่จะดูแลประชาชนแล้วก็บริการประชาชนในเรื่องที่เกี่ยวกับภาษีนะครับรางวัลที่กรมสรรพากรได้รับนะครับคือรางวัลนวัตกรรมองค์กรดีเด่นนะครับประเภทองค์กรภาครัฐซึ่งเป็นรางวัลระดับชาตินะครับ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะครับมีความสำคัญกับกรมสรรพากรมากนะครับเพราะเป็นกำลังใจสำคัญที่คนกรมสรรพากรใช้นวัตกรรมมาขับเคลื่อนองค์กรสามารถตอบโจทย์การบริการประชาชนโดยการนำนวัตกรรมต่างๆมาใช้เราถึงสามารถทำในเรื่องของนวัตกรรม Tax from Home รองรับในการจัดเก็บภาษีในช่วงที่มีโควิดนะครับนวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยทำให้เราสามารถทำกระบวนการทางภาษีทุกอย่างจากที่บ้านได้เพราะฉะนั้นการได้รับรางวัลตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้คนในองค์กรและสามารถเป็นพลังในการสร้างนวัตกรรมที่ดีๆในการตอบโจทย์ให้ประชาชนคนไทยต่อไปครับ ผู้นำองค์กรนะครับจะมีความสำคัญมากในการสร้างนวัตกรรมนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะต้องเอานวัตกรรมมาเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนองค์กรในกลยุทธ์ขององค์กรนะครับโดยกรมสรรพากรเองก็เป็นตัวอย่างที่เราเอานวัตกรรมเนี่ยมาเป็นปัจจัยหลักเป็นกลยุทธ์หลักในการขับเคลื่อนองค์กรนอกจากนี้นะครับผู้นำองค์กรยังมีส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยสร้างกำลังใจให้คนในองค์กรเนี่ยนำนวัตกรรมไปปรับใช้ในการทำงานในทุกภาคส่วนนะครับนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องมาจากแรงผลักดันจากภายในให้คนในองค์กรเนี่ยเขากล้าแสดงออกและสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ประชาชนตอบโจทย์คนในองค์กรนะครับ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับจะมีความสำคัญมากกับการสร้างนวัตกรรมในองค์กรนั่นเองนะครับอย่างในกรมสรรพากรเนี่ยเราพยายามเอื้อให้คนในองค์กรเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ในการพัฒนานวัตกรรมได้มีโอกาสในการแสดงออกและก็มีการประกวดสร้างแรงบันดาลใจแรงจูงใจในการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ปัจจัยที่ 1 คือผู้นำในองค์กรเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำในการสร้างนวัตกรรม สร้างสภาพแวดล้อม เปิดโอกาสให้เขาแสดงออก สามารถคิดค้นนวัตกรรมออกมาได้ 2 คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดนะครับว่าองค์กรเราต้องการไปบรรลุเป้าหมายอะไร และด้วยวิธีอะไร และที่สำคัญเราต้องพัฒนาคนให้คนในองค์กรเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่จะสามารถต่อยอดนวัตกรรม แล้วก็คิดค้นในการตอบโจทย์ผู้เสียภาษีนะครับให้เกิดขึ้น และมันจะเกิดการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ออกมามากมาย ในโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับโลกมันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับไม่เหมือนในอดีตที่เราสามารถมีเวลาในการปรับตัวเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในองค์กรเนี่ยนะครับจะต้องพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลง การสร้างนวัตกรรมเนี่ยนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการตอบโจทย์ในการรองรับการเปลี่ยนแปลงนั้นงั้นผมเชื่อครับว่านวัตกรรมเนี่ยจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มีความผันผวน และก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว